ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ ไม่เจอกันนานนะครับ เรามาพบกัน นะครับ ครั้งนี้นะครับ ก็เป็น ครั้งที่น่าจะหลายๆ ครั้งแล้วนะครับ เอาเป็นว่า หยุดมาประมาณ 2 วันนะครับ ก็เลยนำ คลิปนะครับทำคลิป การรีวิวเหรียญครับเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญที่จะ นำมาให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้รับชมเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ เหรียญชนิด 5 บาทนะครับว่าเป็นเหรียญที่ ถือว่า มาแรงนะครับมาแรงในณขณะนี้นะครับ และราคาอาจจะ ไม่หยุดนะครับไม่หยุดเท่า ราคาหน้าเหรียญณปัจจุบันนี้นะครับ ว่าเหรียญแต่ละปีพศนะครับ ของร9นะครับชนิด 5 บาท เป็นยังไงนะครับสำหรับ เหรียญชนิด 5 บาท 5 ปีพศนี้นะครับ ที่จะนำมาให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ กำลังเก็บสะสมเหรียญครับว่า เหรียญแต่ละพศ เหรียญไหนน่าเก็บสะสมมากที่สุดนะครับ ทางช่องคนส่องเหรียญจะมาแนะนำวิธีนะครับว่าการ เลือก เหรียญนะครับที่จะเก็บสะสมเป็นยังไงนะครับ สำหรับเหรียญที่นำมาให้ ผู้ที่นะครับชื่นชอบสะสมเหรียญนะครับ มาดูเหรียญ ทั้ง 5 เหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ติด1 ใน 10 ของเหรียญหายากนะครับ ทั้ง 5 เหรียญ5 ปีพศเลยนะครับ เรามาไล่เรียงกันแต่ตั้งแต่เหรียญแรกเลยนะครับ นะครับ เอาเหรียญนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นก็คือ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับ ก่อนเข้าเรื่อง นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพียงพักทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ย ภายในวงขอบเหรียญเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับจะมีข้อความด้านซ้ายว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็ด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของเหรียญ ด้านหน้านะครับมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังของเหรียญจะเป็น รูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับภายในวงขอบเหรียญเป็นรูปเก้าเหลี่ยมด้านบน จะมีข้อความว่าประเทศไทยและปีพุทธศักราชที่ผลิตก็คือปีพศ 2536 นะครับสำหรับเหรียญแรกนี้นะครับ ด้านใต้นะครับ ตรงพระอุโบสถนี้ก็จะเป็นเลขไทยกับเลขอาราบิกซึ่ง บอกว่า 5 บาทนะครับ เรามาดูเหรียญปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ 10 นะครับ ของเหรียญหายากชนิด 5 บาทนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามานะครับ รับชมคลิปนี้นะครับ ก็จะได้ทราบถึงข้อมูลว่าเหรียญปี 36 นะครับ มีจำนวนการผลิตนะครับ อยู่ที่ 46,992,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญที่ติดอันดับ 10 นะครับ ของเหรียญหายากชนิด 5 บาทนะครับ ถือว่ามีมูลค่าครับที่มีการปิดประกาศขายไว้นะครับ อยู่ที่ 100 บาทนะครับสำหรับเหรียญปี 36 นะครับ ซึ่งเหรียญที่ติดอันดับ top 10 นะครับ ก็คือติดอันดับที่ 10 นะครับ สำหรับเหรียญแรกนะครับก็ผ่านไปนะครับ เรามาดูเหรียญที่ 2 ต่อนะครับ เหรียญที่ 2 นี่เป็นเหรียญปีพ.ศ.ไหนนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็ถือว่าสภาพก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าได้ทำความสะอาดนะครับ จะดีกว่านี้นะครับ ก็เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2533 นะครับ มาดูข้อมูลนะครับว่าปี 33 นี้นะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ 8 นะครับ ของเหรียญหายากนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 38,500,000 เหรียญนะครับ ปี 33 นี้ถือว่ามีจำนวนการผลิตที่ไม่เยอะนะครับ และปัจจุบันค่อนข้างหายากนะครับ ยิ่งจะเป็นเหรียญ10นะครับ โอ้ยิ่งหายากไปกันใหญ่นะครับ เหรียญ10 บาทปี 33 นะครับ มีผลิตแค่100 เหรียญนะครับ ไม่พูดถึงดีกว่า เรามาพูดถึงเหรียญ5 บาทชนิดปีนะครับ ปีพ.ศ. 2533 นะครับ ซึ่งมีมูลค่านะครับที่มีการปิดประกาศขายไว้อยู่ที่150 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ปี 33 ไปต่อเหรียญที่ 3 นะครับ เหรียญที่ 3 เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2531 นะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2531 นี้ครับติดอันดับที่ 9 นะครับ ของเหรียญหายากชนิด 5 บาทนะครับผมมีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 44,503,000 เหรียญนะครับ ซึ่งมีมูลค่านะครับถือว่าสูงพอสมควรนะครับ อยู่ที่ 130 บาทนะครับ ที่มีการปิดประกาศขายไว้นะครับ มาดูต่อเหรียญที่4นะครับ เหรียญที่4เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2539 นะครับ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2539 นี้ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่6นะครับ ของเหรียญหายากชนิด5บาทนะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 28,485,000 เหรียญนะครับ มีมูลค่าที่ปิดประกาศขายไว้อยู่ที่140 บาทนะครับสำหรับเหรียญ ปี39นะครับชนิด5บาทนะครับผม มาดูเหรียญที่5นะครับเหรียญสุดท้ายนะเหรียญ ปิดคลิปนะครับปิด เขาเรียกว่าเหรียญปิดท้ายนะครับ เหรียญปิดท้ายเนี่ยเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2546 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ติดอันดับที่2นะครับของเหรียญหายาก ชนิด5บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการนะครับต้องการสะสมมากสำหรับเหรียญปี46นะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิต อยู่ที่ 182,000 เหรียญนะครับ จำนวนการผลิตน้อยมากนะครับ และราคาสูงอยู่ที่ 1,000 บาทเลยนะครับสูงถึง 1,000 บาท สำหรับเหรียญปี46นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ชนิดUNC ก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานครับ จะอยู่ที่ราคา 1,000 บาทเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ แต่ยังมีมูลค่านะครับ ดูแล้วไม่น่าเกิน600 บาทนะครับสำหรับเหรียญปี46นี้นะครับ ประมาณ500ถึง600 บาทนะครับสำหรับเหรียญปี46นะครับผม เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอฝากไว้อย่างนะครับว่าทางช่องคนส่องเหรียญไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับ แค่ เป็นผู้นะครับ ให้ข้อมูลนะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับ เหรียญแต่ละปีพ.ศ.ว่าเป็นยังไงนะครับแต่มีบางคลิปนะครับที่ทางช่องนะครับได้ประกาศ รับซื้อไปคือรับซื้อเพื่อเก็บสะสมเฉยๆนะครับไม่ได้รับซื้อแบบ เหมือนร้านที่เขารับซื้อโดยตรงนะครับ ก็แค่อยากให้ มีเหรียญที่นะครับหายากแล้วก็ เก็บไว้นะครับเก็บไว้เพื่อสะสมนะครับ เอาไว้ดูเล่นนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ เกี่ยวกับการสะสมเหรียญจะมีความสุขเกี่ยวกับทางใจนะครับ นะครับสำหรับเหรียญทั้ง 5 เหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ เก็บสะสมเหรียญที่ติดอันดับ 1 ใน 10 ของเหรียญหายากนะครับ ถ้าพูดถึงเหรียญชนิด 5 บาทนี้นะครับ ก็จะมี 5 เหรียญนี้ ที่อยู่1 ใน 10นะครับของเหรียญ5 บาท ซึ่งมียังไม่ครบนะครับยังไม่ครบ แต่ว่า เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ปนกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้แยกนะครับ อันนี้ก็เลยนำ5เหรียญแรกนี้มาก่อนนะครับ แต่ว่าที่ขาดจริงๆคือ ขาดปีพ.ศ. 2540 นะครับ ยังไม่มีนะครับยังไม่มี รู้สึกว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับหนึ่งด้วยนะครับ หายากจริงนะครับ และราคา ถึงหลักหมื่นเลยนะครับ สำหรับเหรียญปี 40 นะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 10,600 เหรียญนะครับผม หมื่นกว่าเหรียญเองนะครับ ราคาถึงสูง ถ้าไม่ผ่านการใช้งานอยู่ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ก็อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ก็คือเหรียญ UNC นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่องคนส่องเหรียญก็มีข้อมูลมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าถ้าอยากเก็บสะสมจริงนะครับ ต้องเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญ ปีพศนี้นะครับชนิด 5 บาทนะครับมีคนสะสม เยอะนะครับ แต่ว่าทางช่องก็ เก็บเหมือนกันนะครับ เป็นมือใหม่เหมือนกัน มือใหม่หัดรีวิวแล้วก็หัด หาข้อมูลนะครับ แล้วก็ สะสมไปในตัวนะครับ ก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนส่องเหรียญครับ ได้ หาคลิปดีๆนะครับ มาให้ เพื่อนๆนะครับ ได้ รับฟังอยู่ตลอดนะครับ แต่หายไป 2 วันนะครับ พอดี ทำงานเลิกดึกไปหน่อยนะครับ ก็เลย ต้องพักผ่อนนะครับ ก็ พยายามนะครับ ทางช่องก็จะพยายาม หาคลิปทำคลิปที่ น่าสนใจนะครับ มาให้ พี่ๆเพื่อนๆที่สะสมเหรียญอยู่ณตอนนี้ครับได้ รับข้อมูลกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบการรีวิว เหรียญชนิด 5 บาทไว้เพียงแค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ